ม
สวัสดีค่ะญาติโยมก็พักทานข้าวต้มกันนะคะ ต้มน้ำเย็นกาแฟ
อ่านิมนต์ครับ พระอาจารย์ประกอบ
ต้มอร่อยมากเลยค่ะ มาจากซอยห้าสิบใช่ไหมคะคุณป้ามาจากซอยไหนคะ แถวนี้เหรอคะอยู่แถวนี้ป่ะคะ อืมอนุโมทนาสาธุนะนะคะ
แวะไปทานกันได้นะคุณโยมนะสำหรับข้าวต้มร้อนๆนะ
จะถ่าย
ข้าวต้มร้อนๆเจ๊นกวัดหนองนะรอบริการญาติโยมอยู่
ถ่าย YouTube ลง YouTube อภิรภานะ <laughs> ช่องอภิรภานะคะกดเข้าไปดู
ท่านใดจะเข้าห้องน้ำเรียนเชิญจากคุณโยม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลง YouTube YouTube
นะเดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันสวดมนต์
เหมือนเหมือนไลน์อ่ะกดเข้าไปมันจะมีตัว A ขึ้นอภิรภา
ก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะช่วงนี้ระหว่างนี้ก็
ถ่าย ทานข้าวต้มพักเบรกค่ะ
จะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็เรียนเชิญเจริญพรคุณโยมหรือจะแวะมาดื่มกาแฟ น้ำจิตร้อนๆนะจากโยมแม่เล็ก
ดื่มกาแฟ ดื่มข้าวต้ม ดื่มกาแฟดื่มข้าวต้ม
นี่บริการอยู่ทางด้านนี้
<laughs>
ข้าวต้มร้อนๆเจ๊นกวัดหนอง
ใช่ อร่อยอร่อยข้าวต้มอร่อย
อ่า ร้อนๆนะดูแม่ค้าเหงื่อโพกเลย นะกาแฟของวัดราชนิยมธรรม นะข้าวต้มร้อนๆที่วัดหนองผักชี
<laughs>
และท่านใดยังไม่ได้หนังสือคุณโยมจ๋ามาทางด้านนี้
พุทธศาสนิกชนก็มาทาน ทานข้าวต้ม
กองอำนวยการ
นั่งโต๊ะได้นะคะ
นะก็จะมีหนังสือสวดมนต์
นั่งเก้าอี้ได้นะคะทานข้าวต้ม
นะบางท่านบอกว่า เตรียมมาจากบ้านแล้วนะเอาของโยมเก็บไว้ก่อนที่มาเอาของทางวัดที่โยมเราจะได้สวดเป็นจังหวะจากโคเดียวกันนะเป็นทำนองเดียวกัน
เราก็เสร็จภารกิจแล้วแล้วเราก็
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะพระคุณเจ้าก็ จะขึ้นสู่บนเวที
จะได้กาแฟ เดี๋ยวไปถ่าย
นำพาญาติโยมร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
และหลังจากที่สวดมนต์เสร็จแล้วหนังสือสวดมนต์อย่าเพิ่งรีบคืนนะโยมนะดูหมายเลขกันไว้ด้วยถ้าโยมดูหมายเลขกันไว้ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดก็จะทำการจับรางวัลนะดูที่ว่าปีนี้ใครจะเป็นผู้ที่โชคดีได้ หลวงพ่อดำกลับไปบูชา และสำหรับไม้สวรรค์นะท่านที่ยังไม่ได้ติดไม้สวรรค์ก็เรียนเชิญได้คุณโยมบริเวณด้านหน้า นะติดได้ทุกต้นเลยนะคุณโยม นะจะเป็นต้นหน้าต้นข้างต้นกลางต้นหลังติดได้ทุกต้นเลย
พระสังกัจจาย พระสังกัจจาย ตัวเองถ่ายรูปให้เขาติดพระสังกัจจายหน่อยสิ
ต่อไปก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะ
ถ่ายเขาติดสังกัจจายหน่อย สังกัจจายพระสังกัจจาย
ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณ
โอเคไหม
ไม่เห็นค่ะ
เจ้า ขึ้นสู่เวทีเพื่อ
อันนี้เห็นแล้วค่ะ
เห็นยัง
นำพาญาติโยมได้ร่วมกันสวด
เห็นแล้วค่ะ
มาถ่ายเดี๋ยวได้ถ่ายให้
มนต์ ขอกราบ
อ่
อ๋อไม่เป็นไร
อาราธนานิมนต์
า
ค่ะ
ครับ
สังกัจจาย
ไม่เป็นไรค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
คุณค่ะ อยู่เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
หมู่บ้านเลิศบนปะ
ซอยห้าสองเนี่ยค่ะ
ห้าสอง
อยู่ใกล้ๆเนี่ยเดินมานิดเดียว
หมู่บ้านอะไร เราอยู่หมู่บ้านเลิศอุบลฮะราชการเองเหรออ๋อมาทุกปีป่ะคะ
หมู่บ้านราชการ ค่ะใกล้ๆเดิน อะไรคะ
มาทุกปีไหม
พ่อเพิ่งมาค่ะ
อ๋อป้าแสงก็มาแล้ว
เพิ่งมาปีแรก
กราบอาราธนานิมนต์นะครับพระคุณเจ้า
ป้าแสง เข้าไปดูนะช่องอภิรภานะ
ค่ะ
จะเห็นตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นจะลงคลิปให้เดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นพรุ่งนี้เห็น
ได้
ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอตวุฒิคุณ เจ้าวาดวัดพระราชนิยมธรรมก็ได้มารอแล้วนะก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า
พระคุณเจ้า พระคุณเจ้าขึ้น คุณเจ้าขึ้นแล้ว ขอถ่ายท่านโฆษก
กับราชานิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ขึ้นสู่เวที เพื่อร่วมนำพาญาติโยมสวดมนต์ข้ามปี รับความเป็นสิริมงคล
พระ
ญาติโยมที่ยังไม่มีหนังสือสวดมนต์นะก็เรียนเชิญคุณโยม เรียนเชิญนะครับ
พระ พระกี่รูปค่ะ พระกี่รูปค่ะ
ขึ้น
ขึ้นเวที
ได้ ได้ไม่ทั้งหมดหรอกโยมโหจะขึ้นทั้งหมดเวทีไม่พอ
มาเวทีนั่ง นั่งกี่รูปค่ะ
ไม่รู้ก็จัดได้ตั้งแต่ยี่สิบกว่ายี่สิบสามสิบมั้ง
อ๋อยี่สิบกว่า ที่นั่งมั่นคงนะ เดี๋ยวแอบถ่าย
เวทีเพราะว่าถ้าลงทั้งหมดไม่พอนั่ง
คนเยอะนะคะ ปีนี้เยอะมาก พระ พระขึ้นเวทีแล้วค่ะ
เก้าอี้พอไหมโยมด้านหลังเก้าอี้พอไหมนะแจ้งทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะ
พระขึ้นแล้ว
แจ้งทางเจ้าหน้าที่ได้เลยเจ้าหน้าที่
อยู่หน้าเวที
ใส่เสื้อสีแดงแจ้งทางเจ้าหน้าที่ได้เลยคุณโยม
หน้าเวทีสวยๆ
นะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะจัดเก้าอี้เสริมให้กับญาติโยมท่านใดที่ยังไม่ได้โยมได้สายสิญจน์ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ยกมือตักกวักมือเรียกกันได้ น้ำดื่มหมดอ่ะคุณโยม ขอน้ำดื่มหน่อยทางด้านนี้นะ โยมแจ้งว่าน้ำดื่มหมดแล้ว เจ้าหน้าที่นะที่ดูแลนะ
อันนี้พระอะไรบ้างคะ
หลวงพ่อดำ
อ๋อ หลวงพ่อดำนี่เหรอ
ใช่
ให้บูชาเหรอคะ หรือมาให้ไหว้
จับเบอร์แล้วมันจะมีเบอร์นึง
อ๋อ
ที่บูชา
อ๋อ อ๋อ สาธุ สาธุ หลวงพ่อ หลวงพ่อ สองห้าเก้านะ
ถ้าหนังสือตรงกับ เลข
สอง
ก็จะได้
โยมสองห้าเก้า ออกช่อง YouTube นะ โยมสองห้าเก้า สองห้าเก้า
เหรอ
สองห้าหรือสองแปดเก้านะ เขาเรียกว่ามีหลายปางอะนะ หลวงพ่อ หลวงพี่ หลวงพ่อดำทั้งหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่
เหรอ
ก็มีหลวงพ่อดำ
สำหรับพรุ่งนี้นะคุณโยมนะ
ปาง
อ่า
วันขึ้นปีใหม่นะทางวัดหนองผักชีก็ได้
สวยมากค่ะ
อันเนี้ยหลวง
อันนี้สวยมาก
จัดให้มีการทำบุญต้อนรับวันปีใหม่
อันนี้หลวงพ่ออะไร
อีกหนึ่งวัน
นี่หลวงพ่อดำนี่หลวงพ่ออะไร
แล้วก็จะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งหลังจากที่พระคุณเจ้าลงจากศาลาการเปรียญ
ขึ้นหมดแล้ว ขึ้นหมดแล้ว ท่านพระครูนะคะ ท่านพระครูวัด เจ้าอาวาสวัดหนองผักชีค่ะขึ้นเวทีแล้วค่ะ
หนังสือสวดมนต์ยังมีอยู่จากคุณโยมนะทางด้านนี้จ้ะ ร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลย
คณะ ครู คณะนำสวด ท่านพระครู นำสวดนะ แล้วท่านไม่ขึ้นเหรอคะ ท่านไม่ขึ้นเวทีเหรอคะ
ฮะ
ท่านไม่ขึ้นเวทีนะ อยู่ข้างหน้า เดิน อ๋อ ตรงนี้เหรอคะ ทำอะไร ทำน้ำมนต์เหรอ อ๋อ ทำน้ำมนต์ มีถังน้ำมนต์ด้วย นี่มีถังน้ำมนต์ สวด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถังน้ำมนต์ด้วยค่ะเนี่ย อืม ประดับน้ำมนต์สวยงามมาก ครบแล้ว อนุโมทนาสาธุค่ะ ท่านพระครูขึ้นเวทีแล้ว สวยงาม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ